แต่ที่ว่าหัวมันคือเอื่นกูมามาสิว่านะทุก
อ่า สวัสดีครับจ้องในหงครับวันนี้
เห็นแล้ววะ
เปลี่ยนฟันใหม่ครับ
อันนั้นหน้าอยู่ใส่วะตัว อันปูนน่ะ
สีฟันนะครับ
อันปูนมัน
สวยสวยครับสีฟ้าสีเงิน
อยู่โตก่อนว่า
กำลังเปลี่ยนลูกยางแท่นเครื่องคนขับมันขับแรงครับ
ผู้อื่นโถบ่นี่หรอกอ๋อโถข้างในตัว
อะไรอยู่เย็นเย็น โอ้ริน อีเดียพี่พวกดอกเราเสียเลยบอกว่า
นี่เขามาไถฝอนนักเกียรติดินบุญ ดินในชั้นมีไผก่อมา
กำลังรอครับพร้อมแล้วครับนี่
อยู่หน้าบ้านมันไม่อยู่ มองแล้วปลูกผัก
อ้าวหมอแวะแท่นเดือคือเสียหน่วยหนึ่ง
อยากนี่ หูแล้วสงสัยลูกปืนหล่อหน้าแตก
นี่ครับ
ท่านหนึ่ง เวลาเดียวนะ แบบมันที่เขาฮักมากหัวมันบ่อย่างว่า
น็อตสียังแต้มบริษัทอยู่เลย
บอกว่าที่เก่าที่ไหน
เอานี่ได้อยู่
ฮะ เอามาเลยเอามาเลย
โอ้ยอยู่ข่อยขนหนอนเบิดแน่ หนักหนวกหู ดังงองแกงงองแกงอยู่ ตัวลงมาได้ ฟันใหม่ครับฟันใหม่
ของใจตัวนี้มัน
สิบัวอยากให้มันแน่นนั่นถอดออกซะก่อน
ดินใส่
บัวตัดตัดยางในรถน่ะมาสูบใส่นี่
มาเฮ็ดงานมา
ยางในรถหกล้อนี่
เออเออมาเฮ็ดงานมาเฮ็ดงาน
มามึงที่ข่อยสินำหอดเฮือนมึง
เอายาเอาขายให้โทษน้ำ
เพราะว่าข่อยโทรไปบอกแต่เช้าเดี๋ยวลูกพี่ว่านโทรบอกบอกเออได้จังน้อยได้สิบอกแล้วโทรหาดอกว่าซั่น ห่วยจังขังตัวละมึงมันไผมาบอกกูไปว่าสิว่าอีกอะ
โอ้โหมันยังเก่งกองมันยังเก่ง อู้มันยังมันยังหนัก
คือว่าขันได้เกลือเลย
มันทายได้กว่านั้น ฮะ
ถ่ายความลับ
เป็นตัวอย่างใหญ่กันโอ้โหตายเขาว่า
เนี่ย